สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนพี่น้องใบเตย
และ ไปจาก
อะไรนะ
และไปจาก
ในช่อง
น่ารัก Channel เรื่องก่อนเลย
วันนี้นะคะเราจะมาจับฉลากผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรม หนึ่งพันห้าร้อย subscribe เอาหันไปทำไมข้างหลัง โอเค
นี่ไง
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับจากรางวัลไหนก่อนดีนะ ดองเอาไหนก่อน
อันนี้
โอ้โห เอาดังโงก่อนเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค มา เดี๋ยวเราโหลดคอมเมนต์ก่อนนะคะ นี่เป็น อ่า ลิงก์ที่เรา
ดูดิ
จัดกิจกรรมนะคะ
ขนาดไหน
โหลดคอมเมนต์ มาแล้วนี่คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คอมเมนต์
นี
แต่ที่ไม่ซ้ำกันมี
่
เจ็ดสิบเก้า คอมเมนต์
มา
โอเค
จะนี่บ้าง
อ่า เดี๋ยวเริ่มจากดังโงก่อนใช่ไหมคะ โอเค ผู้โชคดีคนแรกก็คือ ตึง
อ่าแบบ
ชื่อว่า
อ่าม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 า
นัท สลี Channel ทำครบแล้วค่ะ หนึ่ง รีวิวของเล่นวิศวกร
ไม่
สองคิดซาเนีย อี พี สี่ สาม ทำโออิชิชาเขียว โอเคค่ะ ได้
อ่า
ได้อะไร ดังโงะทำเองค่ะ
อ่า
ต่อไปเอาไหนไปต้อง ชักโครกใช่ไหม ที่พี่นางบอกกินได้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ย
โอเค คนที่สองได้ชักโครกชักโครก
มาเปลี่ยนอะไร
ตึง โม สุธิตา กดไลค์ กดแชร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เออ สุธิดา โอเค ได้ ชักโครกทำเองญี่ปุ่นนะคะกินได้ด้วย
ไม่นะ
ต่อไปนะคะ เป็นรางวัลสุดท้าย รางวัลที่สามนะคะ
ชิงจังค่ะ
รางวัลอันที่สาม
เนี่ย
เบียร์ชินจัง เด็กกินได้ มา เดี๋ยวเรามาจับกันเล
เด็กกินได้ค่ะเด็กกินได้
ย ว้ ชื่อนภาพา <laughs> ชื่อชื่อข้าวสวยนะคะ
อ๋ออันนี้มาเลย
ชื่อข้าวสวย
อ๋ออ๋ออันนี้มาหน่อย
คลิปหนึ่งคิซาเนียทำโกแกะสองคิซาเนียโออิชิชาเขียว
อ๋อ อ๋ออันนี้
สามของเล่นวิศวกรโอเคค่ะ สำหรับคนที่ได้นะคะเราก็จะทักไลน์ไปนะคะเพราะว่าให้ ไอ ดี ไลน์กันมาหมดสามคนเลยนะคะ เพื่อขอที่อยู่ค่ะแล้วก็ต้องขอที่อยู่อย่างชัดเจนและถูกต้องด้วยนะคะและสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะรอกิจกรรมต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด กดอะไร กดใคร กด subscribe ให้ใคร ให้พี่ใบเตยกับน้องใบตองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังดูคลิปของเราอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้พวกเราเลยนะคะ
กดทำมาให้ ให้ตามนี้เลยค่ะ
เหมือนตรงนี้เลยนะคะพูดไปเลย
เหมือนตรงนี้เลยค่ะ เป็นตรงนี้เลยค่ะ